เมนูแซ่บเวอร์เบอร์ตองเลยครับกับเมนูนี้ครับยำตะไคร้กุ้งหมูสับครับ เริ่มตั้งกระทะกันเลยครับใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกเล็กน้อยเท่านั้นครับแล้วก็นำหมูสับอีก หนึ่งร้อยกรัมนะครับลงไปรวนให้สุกเลยครับ ใส่ผงปรุงรสลงไป น้ำของหมูสับของเราก็จะได้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหาร
หมูสับเริ่มสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเชฟก็จะเติมกุ้งสดลงไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ก็เริ่มรวนต่อให้ทุกอย่างสุกให้หมดเลยนะครับ
ทุกจาน ข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
สุกได้ที่หมดแล้วครับเดี๋ยวเชฟจะพักไว้ก่อนเลยนะครับแล้วไปทำในขั้นตอนของน้ำยำได้เลยครับ เริ่มน้ำปลาดีนะครับสองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เราจะบี้บี้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยให้ละลายให้หมดก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นตอนใส่เครื่องปรุงตัวต่อไปเขาจะ คนยากละครับ ตามด้วยมะนาวอีกสองช้อนโต๊ะครึ่งครับแล้วก็พริกจินดาแดงซอยนี่นะครับอีกประมาณสิบเม็ดครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดอีกทีนะครับ เริ่มแซ่บขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับแล้วเราก็ใส่หมูกับกุ้งที่รวนไว้เนี่ยเทลงไปเลยผสมได้เลยครับ จะมีน้ำของหมูกับกุ้งคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ แซ่บโอ้โหเชฟพูดไปน้ำลายก็สอแล้วล่ะครับตอนนี้ โรยด้วยหอมแดงซอยลงไปอีกประมาณห้าหัวครับ แล้วก็กระเทียมซอยอีกประมาณห้ากลีบครับ ตามด้วยตะไคร้ซอยอีกประมาณหนึ่งต้นครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักทีหนึ่งครับ โอ้ยตอนนี้เชฟ น้ำลายพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเต็มปากไปหมดเลยครับโอ้ย เพิ่มเติมด้วยใบมะกรูดซอยลงไปอีกครับเพิ่มกลิ่นหอมเลยครับโอ้โห คลุกเบาๆอีกสักเล็กน้อยก็พอครับ สุดท้ายด้วยผักชีซอยครับโรยหน้าหน่อยนึงครับ เป็นเมนูที่แซ่บเวอร์เบอร์ตองมากๆเลยนะครับ สาวๆมารวมตัวกันเนี่ยครับ ยำออกมากินกันแม่ เหมาะจริงๆเลยครับเมนูนี้ จะเป็นกับแก้มหรือจะเป็นกับข้าวดีเลือกกันเอาเองเลยนะครับ ส่วนเชฟต้องไปซื้อน้ำลำไยเพิ่มอีกสักสามขวดแล้วล่ะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ